การหมุนรูปสามเหลี่ยม DEF ตามเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยสิบ องศา จากรูปสามเหลี่ยม DEF เราจะหมุนไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศา โดยมีจุด P เป็นจุดหมุน เราก็ต้องไปหมุนจุด D E และ F แต่ละจุดไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศาก่อนนะคะ เราจะใช้ครึ่งวงกลมในการหมุน โดยให้จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมและจุดหมุนอยู่ตรงกัน จากนั้นให้ดูมุมที่ครึ่งวงกลม เราจะใช้มุมที่อยู่ด้านนอกนะคะ ดังนั้นมุมศูนย์องศาจะอยู่ฝั่งขวามือของเรา จากนั้นให้เราสร้างมุม หนึ่งร้อยสิบ องศาขึ้นมาตามที่โจทย์กำหนดนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำการหมุนจุดไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศา โดยเริ่มที่จุด F เราก็หมุนครึ่งวงกลมไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศา แล้วเราก็ลากเส้นประจากจุด P ที่ทำมุม หนึ่งร้อยสิบ องศากับจุด F ลากไปจนถึงวงกลมของจุด F เราก็จะได้จุด F prime นะคะ ที่จุด D เราก็หมุนครึ่งวงกลมไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศา แล้วเราก็ลากเส้นประจากจุด P ที่ทำมุม หนึ่งร้อยสิบ องศากับจุด D ลากไปจนถึงวงกลมของจุด D เราก็จะได้จุด D prime นะคะ และที่จุด E เราก็หมุนครึ่งวงกลมไปทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบ องศา แล้วเราก็ลากเส้นประจากจุด P ที่ทำมุม หนึ่งร้อยสิบ องศากับจุด E ลากไปจนถึงวงกลมของจุด E เราก็จะได้จุด E prime นะคะ จากนั้นให้เราลากเส้นตรงเชื่อมทั้งสามจุด เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม D prime E prime F prime ที่เกิดจากการหมุนรูปสามเหลี่ยม DEF ตามเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ
สองนาที